ถ้าคุณเบื่อนะฮะกับการปรุงปลากระป๋องในรูปแบบเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องต้มยำปลากระป๋องยำปลากระป๋องมาทำเมนูนี้กันดีกว่าครับพิซซ่าหน้าปลากระป๋องครับ ปกติแล้วนะครับเวลาที่ร้านพิซซ่าเขาอบพิซซ่านะครับเขาจะมีเตาชนิดพิเศษซึ่งมีความร้อนเป็นพิเศษนะฮะซึ่งบ้านเราถ้าเกิดเราไม่มีนะครับเราก็ต้องดัดแปลงแล้วก็มีเคล็ดลับมีเทคนิคเล็กน้อยนะครับโดยการที่ว่าเราเปิดเตาอบให้ร้อนที่สุดเลยนะครับเช่นเตาของพลเปิดได้ที่250 องศานะครับปกติแล้วเวลาที่เขาอบพิซซ่าเขาจะอบบนแผ่นหินนะครับที่อมความร้อนเยอะๆเมื่อเราไม่มีแผ่นหินนั้นง่ายนิดเดียวนะครับเราใช้ตัวถาดอบนี่แหละครับใส่เข้าไปเลยแบบนี้นะฮะพลวางไว้บริเวณชั้นกลางแล้วก็อบถาดเพื่อให้ถาดเนี่ยเขามีลักษณะที่ร้อนจัดนะครับในระหว่างนั้นเราก็มาแต่งหน้าพิซซ่าของเราได้เลยครับผมใช้แป้งสำเร็จรูปนะฮะลักษณะนี้นะครับปึ้งถ้าคุณผู้ชมซื้อมาเนี่ยจะใหญ่กว่านี้จะเล็กกว่านี้ใช้ได้หมดเลยไม่ต้องกังวลนะครับเราเอาน้ำมัน olive oil นะฮะฉีดรอบๆแผ่นขอบแป้งนิดนึงนะฮะให้มีสีเงาๆอันนี้นะครับก็จะเป็นปลากระป๋องนะฮะซึ่งในปลากระป๋องเนี่ยเขาก็จะมีน้ำมาด้วยนะครับเราตักน้ำของปลากระป๋องเนี่ยครับออกมาประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ มาผสมกับซอสมะเขือเทศนะครับปกติแล้วตัวน้ำของเขาเนี่ยจะค่อนข้างหวานนิดหนึ่งนะฮะ เราจะปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยครับผมใส่พริกไทยเยอะนิดหนึ่ง ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซอสพิซซ่าของเรานะครับแบบง่ายๆอย่าทาจนแฉะเกินไปนะฮะปลาซาดีนนะครับเราก็จะ เอามาบิครับยีเนื้อเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะ แล้วก็โรยให้ทั่วๆหน้าพิซซ่าของเราครับ ปลากระป๋องมีรสชาติค่อนข้างหวานนะฮะผมจะตัดรสแล้วก็เพิ่มความกลมกล่อมด้วยมะกอกครับวันนี้พลใช้เป็นมะกอกเขียวนะครับหั่นมะกอกเป็นครึ่งนะครับตัวมะกอกเขียวเนี่ยนะครับ เขาก็เป็นสายพันธุ์เดียวกับมะกอกดำไม่มีอะไรแตกต่างนะครับเพียงแต่ว่า สีของเขาที่สีเขียวอยู่เนี่ยมาจากการเก็บตอนที่ว่ายังไม่สุกดีนะครับยังเขียวอยู่เท่านั้นเองครับพลใช้ประมาณ80 กรัมนะครับ มะเขือเทศสดนะครับ ใส่ได้นะครับ เครื่องเราต้องใส่ให้พอดีนะครับบางคนมีความรู้สึกว่าโอ๊ยวันนี้ฉันได้แต่งหน้าพิซซ่าแล้วใส่เครื่องเยอะๆเลยละกันถ้าเผื่อเราใส่เยอะเกินไปเวลามันหนาๆนะครับพิซซ่าจะแฉะครับโรยชีสนะครับอันนี้ผมใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนี่กับเรื่องของพิซซ่าเนี่ยถามว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นหรือเปล่าไม่จำเป็นนะฮะถ้าเผื่อบางคนไม่ชอบชีสไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ หลายๆคนเข้าใจว่าแบบว่าเอ๊ะพิซซ่าต้องมีชีสเสมอไป ไม่ใช่นะฮะ มันเป็นเหมือนถ้าเผื่อเทียบกับบ้านเราใช่ไหมครับบ้านเราทานข้าวผัดบางคนก็ไม่อยากใส่ไข่ก็ไม่เป็นไร เวลาที่เราใส่ชีสก็ไม่ต้องใส่หนามากนะครับไม่งั้นเวลาที่กัดลงไปแล้วมันเหมือนแบบ กินชีสเป็นแผ่นๆนะครับไม่อร่อย สาเหตุที่พลเอาพิซซ่ารองอยู่บนกระดาษไขนะครับเพราะว่าเวลาที่เราอบเนี่ยครับเราต้องการให้เขา คอนแทคหรือว่าโดนความร้อนโดยตรงจากถาดที่เราวางไว้นะฮะดังนั้นเราจะไม่ใส่จานเข้าไปนะครับผมจะสไลด์ ตัวกระดาษไขเข้าไปนะฮะอย่างนี้ครับ โอเค เราใช้เวลาในการอบไม่นานนะครับเนื่องจากว่าเราใช้ความร้อนสูงสุดแล้วเราก็อบถาดให้ร้อนเป็นพิเศษนะครับอบจนพิซซ่าของเราเนี่ยครับมีผิวที่เกรียมเล็กน้อยเป็นเวลา5นาทีครับ ชอบสีแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะฮะคนจะชอบแบบขอบเกรียมๆนิดนึง บางทีเวลาคุณผู้ชมใช้เตาที่ความร้อนแบบเราเปิดสูงๆนะครับเราอย่าเอาไปหน้าอังไว้แบบใกล้มากนะครับ เพราะว่าตอนที่เปิดเนี่ยความร้อนมันจะออกมาค่อนข้างแรงใช้ได้แล้วครับใช้เวลาเพียงแค่5นาทีเท่านั้นเองนะครับแป้งเนี่ยหลังจากเวลาที่เราเข้าอบปุ๊บมันก็จะกรอบขึ้นอีกนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะถ้าเกิดเรามีที่ตัดพิซซ่าต้องตัดตอนร้อนๆนะครับถ้าไม่ร้อนเนี่ยจะตัดยาก แล้วเราก็สไลด์ลงจานได้เลยครับ ก่อนที่เรารับประทานนะครับร้อนๆนะฮะเราแต่งหน้าด้วย โหระพาอิตาเลียนสวยๆสักช่อหนึ่งนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับและนี่ก็คือพิซซ่าหน้าปลากระป๋องครับ ยังสนุกอยู่เลยใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆแฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับดูเทปนี้จบแล้วกดปุ่ม subscribe เลยครับ